โป๊ะแตกนะฮะโป๊ะแตกไม่รู้อีท่าไหนนะฮะคุณก็รู้อยู่เรื่องของเทคโนโลยีนะฮะอเมริกาเองยุโรปเองพยายามจะสกัด Huawei ทุกคนรู้ใช่ไหมเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งเทคโนโลยีจาก TSMC ที่มีการส่งไอตัวเซมิคอนดักเตอร์สามนาโนนาโนอะไรไปเนี่ยนะครับเขาพยายามจะบล็อกไม่ให้มันไปถึง Huawei นะครับแต่ว่ามันปฏิเสธไม่ได้ครับว่าจีนกับ Huawei มันต้องแยกกันจีนก็จีน Huawei ก็ Huawei นะมันไม่ใช่จีนเท่ากับ Huawei ซะหน่อยถูกไหม TSMC ยังมีสิทธิ์ในการส่งสินค้าหรือส่งเทคโนโลยีบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตัว key เนี่ยส่งไปให้กับทางจีนนะแต่ว่าต้อง make sure ว่าไอ้คนนั้นนะมันไม่ไปขายต่อให้กับ Huawei นะฮะโบ๊ะแตกฮะปรากฏว่า TSMC ส่งให้ ลูกค้าเจ้าหนึ่งนะฮะชื่อเอ่อเนี่ย Sophgo เนี่ยนะฮะไอ้ Sophgo เนี่ยเป็นคนทำ ไอ ซี ไทที่ซื้อไอ้ตัวชิปเซมิคอนดักเตอร์จาก TSMC ไปนะครับแล้วก็มีการแทง proposal ไว้ว่าจะไปขายตรงนู้นตรงนี้อะไรก็ว่าไป ซึ่งพอตรวจสอบแล้ว TSMC ก็โอเคนะครับก็ขายต่อไป ปรากฏว่าไอ้ชิปที่ว่าเนี่ยมันดันไปโผล่ฮะน่าเอาเอาเข้าไปสินะครับพอไปเจอปั๊บโป๊ะแตกนะฮะตอนนี้วุ่นกันละว่าเฮ้ยแล้วชิปนี้มันไปอยู่กับ Huawei ได้อย่างไรนะฮะตอนนี้มีการแบนนะฮะไม่ส่งชิปต่อนะจากทาง TSMC ให้กับ Sophgo นะครับแล้วก็รู้สึกจะมีการหยุดระงับชั่วคราวจากการส่งไอตัวเซมิคอนดักเตอร์ไปให้จีนนะวุ่นวายกันไปเลยกันหมดสุดๆเลยนะเพราะอะไรเพราะว่าถ้า TSMC TSMC ไม่ตอบสนองให้เร็วเนี่ยมันจะโดนมาตรการหลายเรื่องที่จะโดนหมายหัวต่อมานะงั้น หน้าฉากเนี่ยมันต้องเร็วๆแบบนี้แหละนะแต่หลังฉากก็ไม่รู้เป็นไงไปเคลียร์กันหลังบ้านแล้วกันว่าตกลงมันไปโผล่ตรงนั้นได้ยังไงนะโบ๊ะแตกทาง Sophgo นะแกก็มี statement ออกมาอธิบายในเว็บไซต์ของตัวเองนะบอกว่า ไม่นะไม่เคยส่งอะไรให้กับ Huawei นะไม่มี relationship อะไรกับ Huawei ทั้งนั้นนะไม่มี เออนะแต่ว่ามันก็ไปโผล่ตรงนั้นไงน่าสนใจนะฮะทีนี้ Sophgo นี่คือใครหลายคนบอกว่าไม่รู้จักครับพี่บิ๊ก Sophgo คือใครมันก็คือบริษัทในเครือของ Bitmain นั่นเองพอพูดถึง Bitmain รู้จักแล้วใช่ไหมนะฮะก็คือไอ้เครื่องขุดเนี่ยเครื่องขุด Bitcoin นะฮะ มันคือเจ้าเดียวกันนะครับแล้วก็มีการซื้อ Semiconductor Chip TSMC คือผมผมเข้าใจว่าอย่างนี้ไปบอก TSMC ว่าจะซื้อชิปมาเอามาทำเครื่องขุด Bitcoin แต่ปรากฏว่ามันอีท่าไหนมันไม่ได้ทำหรือส่งต่อไปให้ sub อีกคนหนึ่งเพื่อทำแต่พอมันไม่ทำแล้วมันไปมันไปอยู่ที่ Huawei ได้อย่างไรนะฮะไม่รู้เหมือนกันนะแต่ตอนนี้วุ่นวายกันทั้งประเทศนะฮะแล้วก็เดือดร้อนนะฮะเรื่องของเนี่ย Department of Commerce ยู เอส เนี่ยมีการออกมาพูดแล้วบอกนี่มีการ violence กฎการคว่ำบาตรนะเกิดขึ้นกันแล้วนะฮะในจีนมีการลอกเลียนแบบเทคโนโลยีอะไรก็ว่ากันไปนะตอนนี้ก็วุ่นกันเต็มที่ TSMC กำลังหาความจริงอยู่แล้วก็ Sophgo ก็บอกว่าก็มาลอง investigate ดูก็ได้แต่เขาบอกว่าเขายืนยันเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์กับทาง Huawei นะจ๊ะอืมเพราะฉะนั้นนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่น่าติดตามนะฮะก็ไปโป๊ะแตกกันไปเจอกันได้ยังไงก็ไม่รู้นะฮะเรื่องของชิปที่ไปโผล่ใน Huawei นะฮะอ๋อเพื่อนๆคิดยังไงกันนะกับข่าวนี้